เล่นได้นะเพื่อน
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
ไม่รู้จะตายไหมนะทุกคน ยีตายเฉย รับอยู่นะ พี่รอดด้วย อ้าว ฟรีครับผม กราบสวัสดีครับ อยู่ผม สิบสี่เค แล้วผมวันนี้ก็มา solo rank อีกเช่นเคยนะครับ Overlord ยี่สิบสี่ ดาวนะครับผม ผมก็ยิบเป็นกาลี่ยืนกลางนะครับ รุ่นก็ไม่เทมร่างแฝงนะผมขึ้นมาให้ต้นเกมนะครับ solo rank ครับ ไม่รู้จะตึงไหมนะ เกมนี้ผมก็ดองไว้สักพักเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ อ่า สามสิบหกดาวนะครับ <laughs> ดองไว้รู้สึกนานมากนะคลิปนี้
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบิส
นานจริงไรจริงครับผม จะเล่นกับล่อเหลี่ยวนะครับ ดูว่าเราล่อเวลซีอย่างเดียวนะผม ต้นเกมเคลียร์คลิปไปอย่างเดียวนะ
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา
เอา
สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก
เหมือนว่าเราจะอยากเล่น ก็ไม่มีไรนะครับ ต้นเกมผมก็ฟาร์มคลิปกลางไปจนเวลซีนะ ข้างล่างเหมือนจะ solo queue หรือเปล่า วิเห็นไหนนะเนี่ย วิสวยเลยได้มาสอง วีสามตัวยังไงได้มังกรละ ต้นเกมเปิดมาสวยครับ วิล้อเหลี่ยวมาไง
จากวังวนที่
มาดิ ตีธรรมดา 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 โอ้โห ชีวิต วิ มันเดี๋ยวซีมาไปแล้วจ้า ลาก่อนเพื่อน มาดิ มานี่ครับ เฮ้ย ห่าวจังวะ โอ้ มันโหดจริงอะทุกคน ไปแหละ แล้วเหลียวโหดมาก อยู่มาบนแล้วกันครับ เหมือนจะไม่ได้ไล่ด้วย <laughs> โอ้ น่าจะไปกลาง วีเคลีที่ป้อมให้สวยจัด มาดิ รออะไรครับ ล่ำไปเพื่อน สวย ลาดแล้วหนึ่ง ยังไงมันก็เข้าเคี้ยวเวียอยู่แล้วนะครับผมตามสไตล์นาครอสนะ เส้นที่สองเป็นตัดเลือดนะครับ เส้นที่สามก็ตัดใจนะครับผม เขาไม่กลับมาหรอกนะ <laughs> เหนื่อยจังเลยทุกคน อ่า เราจะเข้าไปกลางแล้วกันนะ เป็ดปลาทีมแต่ของกัน ปึ๊บ ผมจะเอาเป็นสองนำนะครับผมตาเนี่ย น่าจะเคลียร์กลางแล้วค่อยไป ซ่อนมาลัสนะ เหมือนจะเลิกเกินไป โอ้โห สอนตัวเองก่อนครับตอนเนี้ย <laughs> มานี่งับ เนี่ย ล้มเป็นหนึ่ง อ่า ได้ฟิกด้วย โอเค สวยงามมาก อืม เดี๋ยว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 รออันตีผมแป๊บ โอเค ตีธรรมดามาได้ด้วย นี่ยังไงเนี่ย จะรับเข็บกลางนะเนี่ย เอาสักหน่อยละกัน ถ้าจวดนี่มีกันเวทนะ เรียบร้อยครับผม ติดอากหนีตายหรือเปล่าเนี่ย จิบกลางอุตส่าห์ไปรับไม่รอดเลยนะ เสียไปหนึ่งตัวครับ บุ๋มสติ๊กนะครับผม สินต่อมา ไอ้สินต่อไปนะ ผมค่อนข้างจะอันตีฟรีนะ ตอนนี้นะ เลทเกมไม่รู้ครับ
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย
อืม มันยังไม่มีกันเวทสักตัวนะ อันตีเอาเหลือหน่อยละกันครับ โดนเม็ดสองเม็ด กูด่าสิบเจ็ดวิเองนะอันติ ถือว่าเร็วนะทุกคน มาดิ นาคอดก็ไม่อยากล่วงแล้วครับตอนเนี้ย แรงเกินนะนะ เอาเลือดครับผม ยังหน่อยไล่มันกลับก็ยังดีนะครับ โอ้ฮายาตัวนี้เอาป้อมเก่งมาก ลิงเฉลี่เป็นนะเนี่ยคนเนี้ย <laughs> เอาห้องเพื่อน ไปแล้วจ้า โดดไปแล้ว ยังไงเนี่ย วิ วิมัน เต่งเลือดนะ กี่โกงจัด ไปละ ไม่อยู่แล้ว มีแนวโน้มเหมือนจะได้สองดาวครับตาเนี่ย
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
มานี่ครับ คิล่าอย่าไป โอ้โห ตีไม่โดนสักเม็ด วิ่งได้เฉย สวยจัด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดูหน่อยคิล่า เมียมหน่อย เมียมหน่อย
Tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
จักได้สะจวดวะ สักหน่อยดิ โอ้ไม่ตาย ไม่โดนอีก อี้สวย ออกมาเพื่อน เอามันดิ ทีเดียว อุ้ยเดี๋ยวผมด้วยนะมานาผมหมดตีธรรมดา โคตรสู้ชีวิตนะครับตอนเนี้ย
Your team has destroyed a tower.
ขอมานาได้ไหมเพื่อน โอ้ไม่มีมานาอีกผมต้องกลับอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย เห็นแล้วว่ะทุกคนหลังป้อม เนี่ยกลับมาใหม่
ความทุกข์ทรมาน
อุ้ยมันลบผมนะ
พบเจอมา
มันน่าลบได้ด้วย โอ้โห
ขึ้นได้
เกมแบบปรับมาใหม่นะทุกคน เลือดหลังป้อมลบเราได้นะ ได้กลับอยู่ดีครับ ไม่พอ
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดน
จะก้อเลยละกัน
แห่งอบิส
โซโลแรงก็น่าเล่นอยู่นะครับ ผมว่าก็แบบไม่ห้าเกินไป ไม่ตึงเกินไปนะ หรือเป็นนะแบบไม่ค่อยมีคนโฟกัสผมอะ ส่วนมากผมจะฟรีนะ แต่ละช็อต
ของตัวเอง
เอาเลือดครับ อุ้ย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 ตายเลย อ้าวล้มไปสอง เฮ้ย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  ตัวแม่
ที่
ใจเย็น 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 วัยรุ่น วัยรุ่น
ถอยไป
เย็นหน่อยวัยรุ่น โอ้ เกินไปแล้วเนี่ย ตายเหอะ
Has been defeated.
เราเลี้ยวแบกมาก เกมเนี้ย
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย
ได้บูแล้วความหาวมัน มันกำลังเกิดขึ้นครับตอนเนี้ย เลือดเนื้อนิดเดียว ได้บูแล้วแบบอยากลั่นนะครับ
พลังจงมา
เอาเดียวดีๆมังกรเนี่ย รวมกลุ่มครับ ทุกคนดูแมปด้วย ต้องกลับอีกแล้ววะทุกคน โอ้ย โดนยกอีก
พลังแห่งสวรรค์ท ที่ข้าที่นาดินไม่มีวันแตกสลาย
อืม ยังไงดี สักหน่อยละกัน โอ้โห เปลี่ยนกันลาดนะ ต้นเกมผมลาดนาคอร์ดมัน <laughs> ไม่มีอันตีอะ ยืนหลังๆไว้นะครับผม เราก็เล่นแบบฟิลเหมือนแครี่อะ ตอนนี้ไม่มีใครล้มรอเลี้ยวนะ ปื้อมากดูดิ มา เจ็บนะนั่น อุ้ย อุ้ย หวาดเสียวน้ำหายาวะ อุ้ย กดผิด นี่เลือดก่อนครับ อุ้ย อุ้ย กดผิด เดี๋ยวไปใหม่นะ ไม่รู้จะได้ซับไหมนะ รอเลี้ยวโหดมาก อุ้ย ซอกสวย อุ้ย โดน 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 แต่ไม่เจ็บเลย ยังไง กลับอีกแล้วเหรอ โอ้โห กลับจนท้อ อย่า ไม่ ยังไม่อยากเสียพริกตอนนี้ มาลัดแล้ว เบะ อุ้ย เดบัฟฟ้าด้วยหวานเจี๊ยบ พร้อมลั่นครับ พร้อมลั่น เข้าไปเลยเพื่อน แกล้งบ้าเลยเนี่ย เมดฟรี่ครับ เมดฟรี่ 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 ล้ม เอ้า บิ่งมาโดน สกิลหนึ่งผม ให้ยาไปจบกลางแล้ว อย่าให้กลับ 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 จบได้เพน จบได้ จบได้เพน จบได้ จบได้เพน จบได้ โดนเต็มเต็ม อุ้ย ไม่ตาย เหมือนผมจะเหลือง อุ้ย โอ้โห ซับไม่ทัน จบได้เพน จบได้ ตีป้อมครับเพื่อน ซับไม่ติดนะทุกคน แบบฝีมือผมตกไง ค่อนข้างจะติมนะ ช็อตสุดท้ายเนี่ย จริงๆอันซับท่านนะไม่ตายนะ วีดีเอ็มจี สิบสี่จุดสี่ โอ้โห สิบสี่ สองดาวไม่ต้องสืบครับเนี่ย โอ้โห หวานเจี๊ยบ เคเลยยี่สิบหกดาวไปกันต่อ ฆ่าแปดตายสองแอดซิดมายี่สิบตัวครับ อืมล้อเลี้ยวแบกจัดถ้าล้อเลี้ยวไปแบกจบจะนานครับผมดูทรงแล้วไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวผมมาโซโล่แรงให้ดูอีกนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดตะลิงกดแชร์กดติดตามไว้นะครับผม เดี๋ยวผมไปโซโล่แรงต่อแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันครับเจอกัน